สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป.1 ทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูหนึ่งนะคะจะมาสอนนะคะวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องจำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 นะคะ จะบอกวิธีการนับจำนวนและการเขียนตัวเลขที่ถูกต้องนะคะ และการอ่านออกเสียงของจำนวนตัวเลข 1 ถึง 10 และ 0 นะคะ ต่อไปนักเรียนรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมารู้จักกับจำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ จำนวนนับสามารถเขียนได้ทั้งตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ เด็กๆ คะ มาช่วยนับนกกันนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอ แอปเปิลมีทั้งหมดกี่ผลนา นับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นับแครอทต่อเลยนะคะเด็กๆ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาดูจำนวนนับทั้งหมดไปพร้อมๆกันนะคะ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เด็กๆ คะ มาทบทวนความรู้ที่เรียนมากันนะคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย มะม่วง5ผล เต่า8ตัว ดินสอ10แท่ง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จำนวนนับง่ายไหมเอ่ย หมั่นทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ และคลิปต่อไปนะคะ เป็นวิธีการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกที่ถูกต้องตามหลักการเขียนนะคะ ให้นักเรียนรับชมได้เลยค่ะ
เลขไทย และตัวเลขฮินดูอาราบิกกัน น้องๆพร้อมที่จะไปทำความรู้จักกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เริ่มจาก 0 ได้เห็นหน้าตากันแล้ว คราวนี้เรามาลองดูวิธีการเขียนเลขศูนย์ของเลขไทย และเลขฮินดูอาราบิกกันบ้างนะคะ เลขศูนย์ของไทย สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลข0ฮินดูอาราบิก สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ 1มาดูกันนะคะ ว่าเลข1เขียนอย่างไร เลข1ไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลข1ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ 2คนเก่งลองดูนะคะ ว่าเลข2เขียนอย่างไร เลข2ไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลข2ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ 3ถึงเลข3กันแล้ว มาดูกันเลยนะคะ ว่าเขียนอย่างไร เลข3ไทย สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลข3ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ 4เอ๊ะ เลข4เขียนอย่างไรนะ เราไปดูกันนะคะ เลข4ไทยมีวิธีเขียนแบบนี้ค่ะ เลข4ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ 5เลข5ไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลข5ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เล่นเกมสนุกสนุกกันแล้ว เรามาต่อกันที่จำนวนต่อไปกันเลยนะคะ ซึ่งก็คือ 6 เลข6ไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลข 6 ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ 7 เลข 7 ไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลข 7 ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ 8 คนเก่งมาดูกันนะคะ ว่าเลข 8 ไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลข 8 ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ 9 เรามาถึงตัวเลขสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือเลข 9 ไปดูกันเลยดีกว่า ว่าเลข 9 เขามีวิธีการเขียนอย่างไร เลข 9 ไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลข 9 ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ รู้จักตัวเลขไทยกับตัวเลขฮินดูอาราบิกแล้ว ก็อย่าลืมฝึกเขียนกันบ่อยๆนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้ว ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ
ค่ะ ต่อไปเป็นการอ่านออกเสียงนะคะ ตัวเลขที่ถูกต้องนะคะ 1 หอนออึงอ1ไม้เอก 2 สอง2 3 สอาม3 4 สออีสีไม้เอก4 5 หออาหาไม้โท5 6 หอโอกอ6 7 จอเอดอ7 8 ปอแอดอ8 9 กอเอาเกาไม้โท9 สออิบอ10 0 สออูนอ0นักเรียนสามารถฝึกอ่านออกเสียงให้ถูกต้องได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการแนะนำนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.1 นะคะจำนวน 1 ถึง 10 นะคะ วันนี้นะคะเรานะคะจะเรียนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์แค่1วันใช่ไหมคะภายในสัปดาห์นี้ คุณครูก็เลยให้งานเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนจำนวนตัวเลข1ถึง10ค่ะ แล้วฝึกอ่านออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ นักเรียนไม่ต้องรีบทำจนหมดนะคะ ค่อยๆฝึกทำไปทีละหน้า2หน้านะคะ เพราะว่าในสัปดาห์หน้านะคะ คุณครูจะมา สอนการเขียนและการอ่านตัวเลข 11 ถึง 20 นะคะ แล้วนักเรียน จะได้ฝึกฝนให้เก่งขึ้นนะคะ แล้วเจอกันอีกทีนะคะ